ในหนึ่ง preset เนี่ยเราสามารถจบได้เล่นได้ทุกแนวเพลงเลยมี
อืม
clean มี overdrive มี dist มีโซโล่มีคอรัส
อืม
มี reverb แท็บ tempo ได้เข้า tuner ได้ทุกอย่างเข้าได้หมด วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปอะไรกันดีวะ
ผมมีเรื่องจะร้องขอ
ว่ามา
<laughs> เอาจริงๆก็เป็น step เดิมๆแต่รอบนี้ผมแบบว่าอยากได้พิเศษพิเศษหน่อย พิเศษกว่าที่ผ่านมา
ใส่ไข่ด้วยเนี่ย <laughs> มีอะไร
<laughs> เรื่องของเรื่องไม่มีอะไรมากพี่คือในการเล่นดนตรีของเราเนี่ยทุกวันเนี้ยมันแบบว่าถ้าเราจะต้องเอาเสียงครบๆเนี่ย เราต้องมีเอฟเฟกต์ที่ใหญ่มาก
ปกติก็คือถ้าเป็น multi เราก็ต้องมีปุ่มที่มันเยอะถูกไหม
ใช่ใช่
เพื่อจะเอาเสียงต่างๆไปลงในปุ่ม
ใช่
เพื่อเปิดปิดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ assign ถ้าเกิดเป็นภาษาแบบลึกหน่อยก็ assign แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาแบบให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆก็คือเอาปุ่มนั้นเอาไว้เปิดปิดเอฟเฟกต์หนึ่งเส้นเปิดปิดคอรัสเปิดปิดเสียงแตกหรือว่าเปิดปิด delay
ใช่แต่คือผมแบบอยากโกงในโกงอ่ะ
โอ้โหเรื่องเยอะอีกแล้ว <laughs> ข้อแม้มึงเยอะเหลือเกิน
คืออยากได้เล็กๆด้วยไงเล็กแต่แบบว่าต้องเสียงดีที่สุดเท่าที่แม่งจะดีได้อะ
โอ้โห
แล้วปุ่มแม่งก็ต้องแบบคือฟังก์ชันแม่งต้องครบอะพี่รู้สึกว่าแบบคือบางทีมันอาจจะมีแบบขาดบ้างอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันใช้ไม่พอก็ต้องเบาดิพี่เล็กก็ต้องเบาดิเล็กแล้วหนักได้ยังไง
แล้วน้ำหนักอ่ะ Quad Cortex ไปเนี่ย
มาอยากได้เล็กกว่านั้น
โอ้โห Quad Cortex งานแค่นี้เองนะ
ไม่เอา
มี2 โล
โอ้โหพี่เล่นไม่ไหวขี้เกียจแบกแล้ว อุ๊ย
แทงจี
ทั้งที
ทุกคนรออยู่อันเนี้ยใช่ไหมคุณอยากได้อันนี้ใช่ไหมล่ะ 1,490 บาท
ได้พี่ได้แต่มันยังขาดอีกนิดนึง
ไม่ใช่อันนี้เหรอยังไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
โอ้โห
จริงๆมันเกือบได้แล้วนะมันอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เรื่องเยอะ อันนี้หมูเออร์
โอ้โหพี่ปุ่มมันน้อยไปมันไม่พอใช้
อ๋อสี่ปุ่มสี่ปุ่ม
เออ
S1
มันต้องมีสักประมาณสักห้าหกปุ่มดิพี่
ไม่เอา เอ้ย
เอาเตะกระจาด
เละเละ เละเละอันนี้ เคยทำไปแล้ว
ไม่เอาพี่ ไม่เอา
เล็กแล้วปุ่มเยอะด้วย
หั่นสักครึ่งหนึ่งอะหั่นครึ่งหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเค มันเล่นมีแล้วมีลงมีเล่เหลี่ยมอันนี้แล้วกัน
เนี่ยพี่เตรียมไว้แล้วไง
<laughs> ไอ้เหี้ย เป็นไง3 ปุ่มบวก2เป็น5เอางี้โอเคป่ะ
อันนี้โอเคที่สุดแล้วพี่
แล้วปกติใช้แตกนอกไงใช้
แตกนอก
แตกนอกไม่ใช่ใช้แตกใน
อ่ะฮะ
แตกนอกแตกนอกเนี่ยคืออธิบายก่อนก็คือใช้เสียงแตกจากข้างนอกแล้วก็ใช้จำลอง amp จำลอง reverb delay แล้วก็คอมเพรสเซอร์ที่ผมเคยทำคลิปไปเป็นบอร์ดของผมเอง
อืม อืม
ก็คือบอร์ดที่มันใส่ลงในกระเป๋า mono ตัวนี้ได้นี่
อ่า
เอาให้ดู
ไม่ต้องแล้ว
ใกล้ๆวะ
นะนี่ นะ
บอร์ดตัวนี้ ใช่ใช่แล้วมันมีRiver Drive ตัวหนึ่งแล้วก็ Dualist ตัวหนึ่งจำได้ไหม
อืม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 
บอร์ดนั้นเดี๋ยวแปะคลิปให้ดูอันนั้นผมใช้แตกนอก
อ่า
แต่รอบนี้คือเราจะต้องทำให้เป็นแตกในใช่ไหม
อ่าต้องแตกใน
<laughs> แตกในเนี่ยทำใจยากเลย
<laughs> มันก็ต้องทำใจยากแล้วพี่อันนี้พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่ทำใจยากเพราะอะไรเพราะว่าผมต้องเสียเสียงแตกจากแตกในเนี่ยสองบล็อกเลยนะ
อ่ะปกติถ้าพี่ใช้แตกนอกบล็อกเหลือนี่
ใช่ใช่ใช่ผมเอาไปใส่แบบว่า
อ่าสบายเลย
chorus delay flanger phaser tremolo อะไรเงี้ย
อืมอ่ะแล้วทีนี้อ่ะโจทย์ผมยากขึ้นอ่ะโจทย์ผมยากขึ้นเอาเนี่ยเอาไปแค่เนี้ยด้วนๆเลยตัวเล็กแค่เนี้ยปกติเขาจะไปพ่วงอะไรนะ
ได้
MC6 เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
MC6
ไม่เอาพี่อันนั้นมันก็พ่วงมันผิดคอนเซปต์อ่ะ มันต้องเล็กเท่าเนี้ยแต่ว่ามันต้องใช้งานได้จริงอ่ะ
โอเคงั้นผมทำมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมมีคร่าวๆไว้แล้วการบ้านคุณมันแต่ละอันมันยากๆทั้งนั้นเลยมันไม่จบง่ายตลอดเลยก็มีเสียงแตกในเรียบร้อย
<laughs> อ่า
ที่อธิบายก่อนเสียงแตกในก็คือ เดี๋ยวจะงงกันไปก็คือเสียง
<laughs>
overdrive ในจำลองก้อนของไอ้เจ้าตัว HX Stomp วันนี้เราจะมาเข้าคลิปเลยครับผมเราจะมาเล่นกับเจ้า HX Stomp โดยที่ก้อนเดียวจบเอาไปเล่นได้เลยมีทุกเสียงจบจริง
จบจริงนะ อ่า
แต่ผมมีข้อแม้อย่างหนึ่งคือต้องมี Dual Switch อันนี้ถึงจะจบ
อืม
และต้องเป็นตัวนี้เท่านั้น
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะได้ยกออกไปในรูปแบบนี้เราไม่ต้องใส่บอร์ด
อ่า
เพราะฉะนั้นเราไปวางปุ๊บเสียบอะแดปเตอร์เราเล่นได้เลย
อืม
ผมขอขายเจ้า footswitch เจ้าตัวนี้ก่อน Dual Switch ตัวนี้
โอ้ พระเอกของเรา
2,990 บาท
อืม
พร้อมใช้งานติดได้เลยหัวอย่างดีแล้วก็เตี้ยดูได้เลยเดี๋ยวหาว่าผมโกงเป็นไง
โอ้โหแป๊บนึงพี่ไม่โฟกัสซะด้วยโอ้โหโหลดติดดินเลย
เป็นไงเตี้ยคือระดับเนี่ยดูจากระดับสำหรับผมต้องเป็น footswitch ตัวนี้เท่านั้นเพราะว่างานเขาดีเขาเป็นงานอเมริกานะผมไม่ได้ทำเองนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นงานอเมริกาที่ร้านมีขายแล้วก็ 2,990 บาทมี เขาเรียกว่ากาวสองหน้าพร้อมให้ติดเลยแล้วก็เสียบปุ๊บวางไปที่ตำแหน่งที่ผมวางเนี่ย
อ่ะก็สองหน้า พอดีแบบเป๊ะ
เป๊ะเพราะว่าเขาทำมาเพื่อเกิดมาเพื่อการนี้เลย for HX Stomp โดยเฉพาะ
อืม
ส่วนปุ่มตรงเนี้ยปุ่มเจ้าตัวเนี้ยก็คือ Barefoot ที่ร้านก็มีขายเหมือนกัน350 บาทเซตนี้ก็คือ 1,050 บาทจบเลยใส่3ตัวแล้วก็ฟังก์ชันของ s i ทุกอย่างยังใช้งานได้ปกตินะหมายความว่าปุ๊บเนี่ยผมแตะข้างเนี่ยเข้าเลย
อืมผมมีแม่เหล็ก
มีนี่แตะข้างแล้วเพราะนั้นไม่รบกวนเราจะไปกดงี้สมมุติว่าคนที่เล่นอยู่ที่บ้านกดเงี้ยก็คือไม่ติดกดงี้ไม่ติดแต่ถ้าเกิดเราแตะข้าง ปั๊บ
อ่า
มาเลยเรียกเลย footswitch หนึ่งคุณจะทำอะไรนี่ปุ๊บอ่ะเงี้ยคือเราแตะเนี่ยเราเป็นไงเราสามารถแตะข้างเพื่อเล่นเลยว่า footswitch 2ตอนนี้เราทำอะไรบ้างเห็นไหมสมมติ footswitch 2ผมเนี่ยผมไปเปลี่ยนค่า delay ค่า output อะไรแล้วแบบในส่วนตัวของผมอะไรเงี้ย footswitch 1ผมทำอะไรบ้างเนี่ยผมใช้เป็น snapshot มันจะขึ้นบอกเลยเพราะฉะนั้นฟังก์ชันทั้งหมดที่เป็น touch ก็คือปกติเขาจะแตะปุ่มตรงที่เป็นเหล็กนะมันขึ้นเรายังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมตรงนี้ผมชอบเพราะฉะนั้นเวลาผมจะแก้ไขหน้างานนะผมแตะข้างไปเป็นไงทุกคนก็คงงงว่าเฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรของมึง
ใช่
<laughs> แต่จริงๆมันเป็นหมุนโหมดนี้ผมไม่ได้กดอะไรนะเนี่ยเดี๋ยวหาว่าผมโกงอ่ะเนี่ยดูดิเนี่ยเห็นไหม
ดักเดาะเดาะเดาะ
ถ้าผมกดนี้ไม่ติดเนี่ย
อ่า
ไม่ติดนะเพราะฉะนั้นเฉียบเซตนี้ผมว่าเป็นเซตที่ควรต้องมีและหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลยพร้อมลุยเรามาพูดกันถึงเรื่อง preset ดีกว่าคร่าวๆก่อนที่เราจะไปฟังเสียง
อืม
detail อย่างอื่นผมไม่ขอพูดแล้วเรามากันที่การใช้งานเลยเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวมากเพราะว่ารายละเอียดของ
อืม
preset ผมเยอะมากตั้งเองผมบอกเลยไม่ได้เหนื่อยเหนื่อยมากเพราะผมตั้งเองผมยังเหนื่อยเลย <laughs> จริงมันซับซ้อนมากคือสุดๆใน1
ซับซ้อน
preset เนี่ยไม่ใช่4แบงค์นะ4 preset ดีกว่า
อืมครับพี่
หลักๆใน1 preset เนี่ยเราสามารถจบได้เล่นได้ทุกแนวเพลงเลยมี
อืม
clean มี overdrive มี dist มีโซโล่มีคอรัส
อืม
มี reverb tap tempo ได้เข้า tuner ได้ทุกอย่างเข้าได้หมดมาเริ่มที่ preset 1ครับผมคร่าวๆปุ่มแรกผมจะใช้เป็นsnapshot snapshot จะเป็น1 2 3 1 2 3จะวนอย่างนี้1 2 3นะ สมมุติผมอยู่ที่2 2ก็1ก็คือ1เดี๋ยวผมไล่ก่อนนะ1เสียง clean 2คือเสียงแตก overdrive 3คือ dist อยากจะ boost solo ผมเขียนเลย boost solo กดเข้าไปนี่ปึ้งมันก็จะ boost solo ทุกอัน boost solo ได้หมดแยกอิสระเป็นไงโคตรแจ๋ว
อื้อหือ
โคตรแจ๋วผมบอกเลยแล้วสมมุติว่าผมอยู่ overdrive ใช่ไหมผมอยากกลับคืนไปที่เสียง clean ปกติผมต้องกด2ครั้งเพื่อกลับไป1ถูกไหมมันก็จะต้องอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันไม่เฟี้ยวถ้าอย่างนั้นผมรู้สึกว่าเฟี้ยวน้อยไปอยู่ที่2ฮะผมกดค้างปุ๊บนี่กลับเข้ามา1ทันทีทำให้ดูอีกทีหนึ่งสมมุติผมอยู่ที่2ผมกดค้าง1ครั้งปุ๊บแม่งกลับมา1
อืม
โอ้โหโคตรเฉียบและสมมุติว่าผมอยู่ที่3ผมเล่น dist อยู่เนี่ยผมไม่อยากกดอะไรเงี้ยผมก็วนเอาก็ได้หรือว่าจะกดค้างก็ได้แต่ว่ามันจะมี preset อีกอันหนึ่งแบบอันนี้ผมเอาไว้บน preset 1 2 3 4เราจะใช้ทั้งหมด4 preset วนกันอยู่แค่นี้ดูวนแค่นี้เลยจะเริ่มที่ 10A ปุ๊บ 10B 10C กลับไป 11A 11A ปั๊บกลับมา 10A เหมือนเดิม
อืม
ใช้แค่นี้และเดี๋ยวมาดู detail ต่างๆกันในเจ้าตัวนี้เราไปฟังเสียงกันเลยดีกว่าเพราะว่าผมน่าจะฝอยเยอะเกินไปแล้วทุกคนรู้แล้วว่าทุกคนอยากฟังเสียงไปฟังเสียงกันครับผมเอ้ยอย่าลืมถ้าอะแดปเตอร์ของคนไหนพังผมก็มีอะแดปเตอร์ขายนะครับผมสายใหญ่ๆเลย650 บาท for สำหรับ HX Stomp เลยจะใช้กับ Pod Go HX Stomp XL ที่สายตัวอะแดปเตอร์ชอบสายชอบขาดใน
อืม
ผมบอกเลยแล้วกันสายขาดใน <laughs> สายขาดในบ่อยมีขายครับผม650 บาทสายแข็งๆเลยที่ร้านมันจะเป็นหัวเสียบพร้อมใช้งานเลยนะอันนี้ไม่ได้ต่อนะนี่ผมอันนี้ไม่ใช่ตัวที่ขายผมเอามาใช้ก่อนล่วงหน้าเพราะว่าทำไม่ทัน อะไรประมาณนี้อ่ะหลังจาก footswitch จบไปปุ่มจบไปผมลืมตัวนี้เจ้า HX Stomp ตอนนี้จัดโปรโมชั่นเช่นเคยครับผมจาก 29,000 บาทตอนนี้เหลือแค่ 26,000 บาทลดไปเลย 3,000 เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอยากได้เซตนี้จบๆนี่ทางร้านจัดให้เลย 26,000 2,990 1,050 บาทเซตนี้เป็นแบบนี้เลยมีอะแดปเตอร์ทุกอย่างแถมให้ประกันศูนย์ยามาฮ่า1 ปีนะครับผม ไป อันนี้อ่านยังเนี่ย
มาพี่
เอาเลยเหรอ
รออยู่เนี่ย
ตัวนี้ครับผมกีตาร์ที่เพิ่งโมเพิ่งเสร็จครับ
โคตรสวยเลย
custom shop เจาะ humbucking หลังแล้วก็ใส่ปิกอัพตัวเดิมข้างหลังก็เป็น Suhr นะครับผมอันนี้เป็นของพี่แบงค์นะครับพี่แบงค์ที่เล่นให้โจอี้
อ่า
ภูวสิทธิ์อันนี้ผมขออนุญาตยืมเขามาทำคลิปรีวิวอันนี้หน่อยนะครับผม มาเริ่มแรกก่อนเลยก็คือ preset แรก preset แรกนี่จะมีหลักๆแค่เสียง clean overdrive low gain นะครับแล้วก็ distortion ที่เป็น gain high gain เลยแล้วก็มีคอรัส1อัน tap tempo ได้แล้วก็ boost solo หลักๆจะเป็นประมาณนี้อันนี้แค่หน้านี้โดยที่ไม่เปลี่ยน channel อะไรเลยไม่เปลี่ยน preset อะไรเลยจะประมาณนี้ครับผม อะไรเพี้ยนปะวะ มาถึงดิสแล้วของโปรดผม แล้วก็พอ boost solo 3.5 dB พร้อมกับ delay หมดอันนี้แล้วก็เป็นคอรัส ผมจะ add ปุ่มที่4เนี่ยครับเป็นปุ่มคอรัสนะครับเพิ่มคอรัสเข้ามาเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบฟิ้งฟังเลย ถ้าเกิดแบบใส่ delay ไปหน่อยก็ ปิด job ครับผม preset นี้ ต่อไปเป็น overdrive overdrive ก็กด นี่กดนี้ไป ข้ามเป็น preset overdrive แล้วก็จะมี ambient อันนี้ overdrive นี้ ตากล้องเราเป็นคนบอกว่าต้อง gain ประมาณเท่านี้พี่ <laughs> ไปมึงต้องลองแล้ว
โอ้โหเอาแล้ว
มา
เอาแล้ว
overdrive นี้มันเหนียวมากเดี๋ยวผมลองให้ฟังก่อนนิดนึงดีกว่าผมนำเสนอมากเลย overdrive นี้ ก็คือเป็น clean bank นี้จะเป็นเกี่ยวกับ overdrive กับ clean เฉยๆจะไม่มี dist เพราะฉะนั้นจะเป็น clean overdrive แล้วก็ overdrive solo แต่ว่า overdrive แม่งเหมือนแบบ BBPM อ่ะ
อืม
โหแม่งแบบดีจัดอะ
ฟิน เสียงแตกป่ะพี่
จุดขายเลย overdrive เลย
ผมต้องกดอะไรเนี่ย
กดนั้นนะกดไปเถอะอยากกดไหนกดไป นั่นแหละ ฟิน
<laughs>
โซโล่หน่อยไหมโซโล่ใส่ดีลง
ตาย
delay มาหน่อยไหม อีกกดอีกดอกหนึ่ง
โอ้โหนี่ก็ติดจังเลย
เฉียบ <laughs> เฉียบ
ไหนต่อพี่
กดกันไปหนึ่ง เอ้ยลอง ambient นะ ambient
ambient เหรอ
จบแล้วสำหรับ3ชิ้น4คนวงที่ไม่มีคีย์บอร์ดอันนี้ช่วยได้
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว ใส่คอรัสอีกหน่อยนึง add 4ไปคอรัสปึ้ง
โคตรดีเลย <laughs> ไม่มีอะไรมีอะไรอีก
มีอีกเราเปลี่ยนแบงค์มาเลยกดปุ่มที่5เพื่อจะไป clean dist
ปุ่มที่ห้าคืออันไหนอ่ะ
อันนั้นแหละclean โอเคไฟนี้แหละอันนี้เป็นเข้ามาแล้วก็จะเป็นเสียง dist rhythm เลย
โอ้ย
มันก็จะเป็น clean dist แล้วก็ dist solo ไม่มีอะไรเลยเล่นแบบง่ายๆ
เสียงน่ากลัวมากนะเนี่ย
มันคือ Marshall ที่แบบ Marshall อ่ะเอ้ย
Marshall จัดๆเลยพี่
Marshall เราไปโซโล่หน่อยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวลด volume หน่อยแล้วก็เล่น dot สักหน่อย delay dot เรามีครบ
ปิดหัวทู่ซะด้วย
เปลี่ยน pick ดิอันนี้ delay dot ครับผมอุ้ย เกือบไม่ได้ <laughs> tap มือกัน ประมาณนี้ แล้วก็ tap tempo ปกติก็ tap ได้แล้วก็ เสียง clean แล้วก็ preset สุดท้าย เป็นเหมือนเดิมเลยทุกอย่างเลยอันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลองเพราะว่ามันก็คือ clean overdrive dist แต่ว่าคอรัสเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น octave ที่เอาไว้โซโล่เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเป็น overdrive นะ ผมก็จะใส่เป็น octave ไม่มีอะไรเลยครับพอเป็น dist ปุ๊บมันก็เหมือนกัน กด boost โซโล่ดังได้เหมือนกัน เปิดเดี๋ยววะยังไม่ได้เปิดโทษที ผมว่ามันช่วยได้มากสำหรับ octave นี่ในการที่โซโล่แล้วอยากให้มันแบบอยากให้มิติมันเยอะกว่าเดิมอ่ะโดยที่แบบแต่ว่าใช้เฉพาะโซโล่ single note อย่างเดียวเลยนะจะเอาไปเล่น rhythm นี่คือเละเลยนะ <laughs> เดี๋ยวคลิปน่าจะยาวละเพราะว่าดูจากทรงแล้ว มาสรุปกันเลยดีกว่าก็คือจริงๆแล้วอ่ะมีคนเรียกร้องมาเยอะว่าแบบอยากได้ preset ตัว HX Stomp ตัวเนี้ยเอาแบบว่าเล่นตัวเดียวแล้วให้จบเลยเรียกว่าเป็น คำขอที่รู้สึกว่าท้าทายมาก ที่จะทำให้มัน 5 ปุ่มเนี่ยมันสามารถแบบเล่นได้โดยที่กว้างด้วยนะ หมายความว่าเล่นได้ทุกแนวมี overdrive ไม่ว่าจะศิลปินอะไรคือผมกล้าพูดเลยว่ามันสามารถรองรับสำหรับการใช้งานจริง ทั้งเอาไปเล่นกลางคืน หรือว่าจะไปอะไรก็แล้วแต่ได้หมดหรือว่าจะเล่นอยู่ที่บ้านแล้วก็อยากมีเสียงครบๆอยากมี preset ดีๆ อันนึงเล่นก็แจ๋วเลยครับผมตัวนี้HX Stomp เนี่ยออกมานานแล้วนะครับ แต่ว่ามีอัปเดตเฟิร์มแวร์ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ 3.71 และก็จะมีเรื่อยๆ แล้วก็ยิ่งอัพยิ่งดี ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่เรียกว่ายอดฮิตมากๆ แล้วก็เรียกว่าไม่มีวันตกรุ่นดีกว่า เพราะว่าพอเขาจะตกรุ่นนิดนึงนะ เขาปล่อยเฟิร์มแวร์
อืม
มาแล้วก็เพิ่มเสียงมาเพิ่ม amp เข้ามา แล้วก็ยิ่งเฟิร์มแวร์ยิ่งใหม่ๆ ยิ่งใช้ CPU น้อยลง เพราะฉะนั้นเราสามารถไปเปิดบล็อกเอฟเฟกต่างๆ ได้เกือบครบเลย เพราะฉะนั้นเหมือนของผมอะที่ทำไปนี้ก็คือครบเลย ส่วนเนี่ยก็ไม่พูดเลยแล้วสำหรับคนที่อยากได้เอฟเฟกเล็ก ๆ แล้วก็เสียงแบบเหมือนเดิม เสียงแบบโปรเพราะฉะนั้นรุ่นนี้คือเสียงแบบโปรเลย แต่ตัวเล็กลง การใช้งานก็จะถูกบังคับเรื่องปุ่ม เรื่องฟังก์ชันเล็กๆ น้อยๆ เรื่องบล็อกด้วยอะไรเงี้ยแต่คุณภาพเสียงนี่คือสุด เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้เอฟเฟกเล็กๆ พกหย่อนใส่กระเป๋าหน้าไปเล่นได้เลย โดยที่มีเสียงครบๆเลยก็แนะนำ HX Stomp ธรรมดานะครับผม ตอนนี้ก็จัดโปรอยู่ 26,000 บาทนะครับผม footswitch 2,990 สนใจก็ทักมาปุ่ม 3 ปุ่ม 1,050 บาท ส่วนใครสนใจ preset ก็สามารถทักเข้ามาได้ ถ้าซื้อ HX Stomp กับผมก็แถม preset นี้ไปเลยครับผม ต่อไปนี้ใครเบิก HX Stomp มาก็จัดให้แบบพร้อมเล่นเหมือนเดิมครับผม ดูแลกันไปสำหรับชาว Boy59 Shop ครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยครับผม ไปแล้วครับ add ไลน์ Boy59 Shop นะครับผมไม่ลืมนะ ถ้าผมไม่ตอบก็โทรมาเลยอ่ะร้านเปิดบ่าย2ถึงตี 4ไปแล้วครับผม ปิดวันอาทิตย์ขอบคุณครับ